พ่อจ๋าทำอะไรจ๊ะ ทำอะไรคะคุณพ่อ ทำอะไรจ๊ะอ๋อจะติดปฏิทิน โอ้โห เก่งจังเลย อืมได้ปฏิทินมาใหม่ ปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก อุ๊ยตรงนี้เปียกๆลงมาละมันลงมาละ เอ้ย หมาไอ้นำโชคมันลงมาจากบนศาลพระภูมิละ มันขึ้นไปอะไรไม่รู้บนโต๊ะศาลพระภูมินำโชคอะ
มาเรียวด้วย
ลุงขี่จักลุงขี่จักรยานไปไหนไม่รู้
ใบกระท่อมมาส่ง
เอ๊ะ